สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะฝ้ายจะพามาในหัวข้อ เก็บบอนสีหน้าหนาวตามฉบับของลูกอีล่านะคะ หรือว่าฝ้ายนั่นเองนะคะ นี่นะก็คือเอ่อ อุปกรณ์นะคะมีทั้งหมดสามอย่างนะคะ เพราะว่าเรามีทั้งหมดสามวิธีเท่า สามวิธีนะคะ วิธีที่หนึ่งนะคะคือใช้แก้วแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม แก้วพลาสติกนะคะ ส่วนวิธีที่สองนะคะ เราจะใช้ หนังยางนะคะ กับถุงพลาสติกแบบถุงแกงใหญ่ๆแบบนี้นะคะ นี่กับหนังยางวงแดงๆนะคะ หรือว่าอะไรก็ได้ที่มันมัดได้นะคะ หนังยางนั่นแหละเนาะ กับวิธีสุดท้ายนะคะ ก็คือใช้ กระถางนะคะ หรือ จะใช้พวกกะละมังก็ได้ค่ะ กะละมังที่เรามีอยู่แล้วนะคะ ก็คือ เหมือนที่มันเป็นภาชนะครอบได้นะคะ นี่นะคะมาดูกันวิธีแรกนะคะฝ้ายใช้เป็นนี่เลยค่ะ นี่นะคะ เป็นกระถางเนาะ นี่ค่ะท่านผู้ชมวิธีวิธีแรกนะคะ วิธีง่ายๆเลย ก็คือใช้ภาชนะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระถางกะละมังนะคะ แต่ฝ้ายก็แนะนำให้ใช้กะละมังมากกว่าเนาะ เพราะว่ามันไม่มีรูนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมก็สามารถนะคะ อะแดปนะคะใช้กะละมังนะคะ มาครอบได้เลยเนาะ ก็เปรียบเสมือนตู้อบของเรานะคะ เสร็จแล้วก็เอาต้นไม้ใส่ไว้ข้างในนะคะ หรือจะปลูกลงไปแบบนี้เลยก็ได้นะคะ เพราะว่าหน้าหนาวเนี่ยนะคะ จากที่ฝ้าย ได้สังเกตนะคะ แล้วก็ประสบการณ์เนาะมันมีผลนะคะทำให้ใบของน้องเนี่ยคือ แห้งนะคะ แล้วก็เป็นสีน้ำตาลนะคะ ก็คือจะไม่สวยนะคะ เพราะว่าอารมณ์มันเหมือนเป็นหน้าหนาวเนาะ คือจากที่ฝ้ายสังเกตอะค่ะ บอนที่เคยสวยก็จะไม่สวยนะคะ แต่เมื่อเอาเข้าตู้อบนะคะ มันก็มีอาการดีขึ้นเนาะ อันนี้ก็คือ คือทุกคนก็เคยได้ยินอยู่แล้วนะคะ แต่วันนี้ฝ้ายจะมานำเสนอวิธีที่เราสามารถทำได้ในกรณีที่เราไม่มีตู้อบนะคะ นี่ค่ะวิธีแรกนะคะ ปลูกไว้นะคะ หรือเอามาตั้งไว้นะคะ แล้วเอาภาชนะครอบลงไปค่ะ แบบนี้นะคะ เนาะ ปิดไว้นะคะ ก็เหมือนตู้อบนะคะ นี่ อันนี้คือฮกหลงนะคะ แม่ฝ้ายก็ปลูกไว้เนาะ เพราะว่าอยากให้เขาแบบเป็นพุ่มนะคะ ก็ปลูกไว้หลายๆต้นเลยค่ะนี่ นะคะ อยากให้เขาเป็นกอนะคะ ฮกหลง ฮกหลงนี่ค่ะ อยากให้เขาเป็นกอนะคะ ก็ ปลูกไว้เลย ถ้ามันสวยคือมันต้องสวยมากแน่เลยค่ะ อันนี้คือทำไมมี ทำไมมีหินทับด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวดูกัน ไฟก็ยังไม่ได้ดูนะคะ แม่ไฟทำไว้ อ๋อ ว่าแล้วอันนี้คือไก่ทองประเสริฐนะคะ อ่า นี่นะคะ ไก่ทองประเสริฐเนาะ สุดยอดมากเลยค่ะ อุ้ย แล้วต่อไปอันสุดท้ายนะคะ คืออะไร อันนี้คือวิธีแรกนะคะ โอ้ my god ท่านผู้ชมไฟไม่เปิดแล้วค่ะ ฮกหลงนะ <laughs> คลิปเรา โอเคนะคะ นี่ก็เป็นวิธีการเก็บวิธีที่หนึ่งนะคะ ก็คือใช้ภาชนะครอบนะคะท่านผู้ชมใช้กระมังก็ได้เนาะไม่มีรูนะคะ ต่อไป เราจะไป แนะนำวิธีที่สองนะคะ นั่นก็คือการใช้แก้วพลาสติกนะคะ ซึ่งอันนี้ฝ้ายบอกก่อนนะ มันเป็นโรงเรือนที่ฝ้ายจัดทำขึ้นนะคะสำหรับ หน้าหนาวเลยนะ เพราะว่าเก็บน้องบอนนะคะ คือจากประสบการณ์ที่มันเป็นหน้าหนาวอะค่ะท่านผู้ชม คือเราก็ได้รับรู้ถึงเอฟเฟกต์นะคะว่า คือเขามีความที่แบบใบแห้งแล้วก็ไม่สวยนะคะ ก็คือมีผลจริงๆนะ อึ๊บ เราจะไปดูนะคะ วันนี้เราจะ อึ๊บพาไปชมวิธีการเก็บอีกวิธีหนึ่งนะคะ นี่เป็นไงคะ อันนี้คือสวนบอนนะคะ สวนบอนสีนะคะที่ทำกันไว้เนาะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลยใช่ไหมคะ เอาลงดินไว้นะท่านผู้ชม ลงดินไว้เนาะ อ่ะ มาดูวิธีที่สองกันเลยค่ะ วิธีที่สองนะคะ เราแค่นำบอนสีนะคะ แช่น้ำไว้แบบนี้นะคะ คือนำถาดรองน้ำไว้นะคะ แล้วเราก็เพียงมีแค่แก้วหนึ่งใบเท่านั้นนะคะ ครอบลงไปนะคะ อันนี้ในกรณีถังเป็นกระถางสี่นะคะ ก็คือกระถางเล็กเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวฝ้ายให้ดูต้นนี้ดีกว่า นี่นะคะ เอาถาดรองน้ำนะคะ แช่ไว้นะคะ จากนั้นก็ปิดเลยค่ะ นี่นะคะ ก็เหมือนตู้อบอีกหนึ่งตู้นะคะ ใช่ไหมคะ นี่วิธีการทำง่ายๆนะคะ และนี่ก็เป็นวิธีที่สองนะคะ ในการทำตู้อบแฮนด์เมดนะคะ ที่ไม่ต้องเสียเงินเยอะเลยเนาะ แทบไม่เสียเลยนะคะ ถ้าเรามีเอ่อ แก้วน้ำอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าบางทีเรากินน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีที่สามค่ะ วิธีที่สามนะคะ จะเป็นการ มัดถุงสีให้พองนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เรามีอุปกรณ์นะคะ ก็คือถุงพลาสติกใหญ่ในแบบนี้นะคะ กับหนังยางนะคะ นี่เดี๋ยวฝ้ายทำให้ดูเลย อ่ะ เราจะเอาต้นไม้หนึ่งต้นนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูค่ะ อึ๊บ ก็จะเรียวๆนิดนึงนะคะท่านผู้ชม นี่ <laughs> มาแล้วนะคะ แม่ไฟมาจับกล้องให้แล้ว อ่า จับได้เลยค่ะ หนูกดอัดละ อ่า นี่ค่ะท่านผู้ชม และวิธีที่สามนะคะ ก็จะเป็นวิธีการใช้ถุงแกงแบบนี้นะคะ อันนี้ในกรณีที่เป็นต้นใหญ่นิดนึงนะท่านผู้ชม เดี๋ยวฝ้ายมานี่เลยค่ะ สมมุติว่าฝ้ายมีต้นไม้อยู่แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นอับสรสวรรค์เนาะ ฝ้ายก็เอาลงไปเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ทำถุงให้พองนะคะ อ่า บางทีถ้าเป็นถุงใหม่ก็คือเขาก็จะมีความพองอยู่แล้วเนาะ มัดให้พองนะคะท่านผู้ชม ใกล้ๆเลยค่ะแม่ แบบนี้เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่ก็เหมือนตู้อบอีกหนึ่งตู้แล้วค่ะท่านผู้ชม นี่เห็นไหมคะ อย่าให้ถุงมันโดนใบนะคะ แล้วเราก็ไม่ต้องตากแดดนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวน้องเขาจะใบไหม้เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราไฟได้ตู้อบแล้ว ก็อบไว้เลยนะคะ อบไว้แบบนี้เลยเนาะ อ่า นี่ค่ะท่านผู้ชม และนี่นะคะก็คือวิธีที่สามนะคะ ของการทำตู้อบบอนสีในหน้าหนาวนะคะท่านผู้ชม วันนี้นะคะฝ้ายก็มีสามวิธีเนาะที่ได้บอกไปแล้วนะคะ วิธีที่หนึ่งคือ การที่เราจะเอาพวกภาชนะต่างๆนะคะ ครอบลงไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกะละมังกระถางต่างๆนะคะ วิธีที่สองนะคะ คือการใช้แก้วพลาสติกนะคะ ครอบลงไปเนาะ โดยที่ใช้ถาดรองน้ำรองน้องเขาไว้ด้วยนะคะ และวิธีสุดท้ายค่ะ คือการใช้ถุงพลาสติกแบบนี้นั่นเองนะคะ และนี่ก็คือสามวิธีในการเก็บบอนสีหน้าหนาวนะคะ หวังว่าวันนี้จะเป็นประโยชน์กับ ท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะ วันนี้นะคะฝ้ายก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์ด้วยนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย